อืมเอ้าหนีบหญ้าก็บ่ถือ
เป็นจังไดก็อย่าได้เฒ่างอกจะเป็นอีหยัง
ฮะ โอ้ข่อยง่วงเฒ่าเอ้ย
สงสัยจะเฮ็ดคลิปเบิดคืนได้นี่
เออมื้อมื้อคืนข่อยตัดคลิปอยู่ตั้งตีสามเนี่ยข่อยได้นอนเออ
ตีสามโอ้ยแต่ลิตนศาสตร์เนาะสู
เออ เอาเอาเจ้า
หัวก็แห้งงอกหน้าแห้งเฒ่าไปเรื่อยๆโอ้ยเฒ่าเอ้ย
<laughs> อันนั้นโอ้ย
อย่าหักโหมหลายไปนอนพัก
เออ เอากระจันข่อยไปงีบจักสามสิบนาทีเด้อเฒ่าเด้อเจ้า
เป็นนอนชั่วโมงเลย
บ่ <laughs> เออเออเจ้าหนีบต่อเด้อซะเด้อเออเออ
นอนให้มันเต็มอิ่มโลดเฒ่าเด้อไป เออเออเออข่อยสิเฮ็ดดอกน้ำหัวน้ำสวนข่อยเฮ็ดดอก
เดี๋ยว อันข่อยนอนอิ่มแล้วเดี๋ยวข่อยมาซอยเออ
เออไปนอนซะเฒ่าไปโอ้ย บ่เป็นตาย่างหายเนาะสู
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ไปไปไปเฒ่าไปนอน
อืม
เฮ็ดบ่บาปซาดโอ้ยบักหน้าเฒ่าเอ้ย
โอ้ยใส่ห่มไม้นี่ละวะ เย็นดี โอ้โอ้โอ้ยยืนก็สิบ่อยู่ละ เออ ฮะ โอ้ยเกือบตัวนี้ ใครอยู่ยายอ้อยเข้าใจให้มาเงียบ <laughs> เออ
อัน เฒ่างอก
เออเออ
อัน
ว่า
หญ้าหมองหันจะไปตัดแล้วบ่ฮะหมองยาวๆเจ้าอันให้ข่อยตัดอยู่บ่
ฮะ หญ้า
ให้ข่อยตัดอยู่บ่วะ
ฮะมันยาวอ๋อหญ้ายาวตัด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 เลยแต่ว่าระวังต้นผักหวานดีๆนะเด้อ
เออ เออ
เออเออ
อ่ะนอนนอนนอน
เออ
นอนซะเฒ่านอน
เอออยากตัดตัดรถเครื่องตัดหญ้าก็อยู่ในหันละ
บ่
เติมเอาเฮ็ดเอา
เออบ่บ่หนวกหูดอกเนาะ
บ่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 หลับอยู่พอมึงง่วงแห้งเถอะเอ้ยเออ
เออเออเออ บ่เออเออเออ อันเฒ่างอก
เออ
อันตัดหญ้าแล้วอันให้ข่อยใส่ปุ๋ยเลยบ่ปุ๋ยตัวใด
เออ เออ ปุ๋ย
เออ
ปุ๋ยสิบห้า
บ่ใส่หมดเลยบ่
เออ เอ่อใส่ต้นละประมาณกำนี่ละเท่าพอพอดีเด้อไอ้ใส่ออกมาไกลไกลกิ่งมันยื่นออกมาใส่กับใส่ออกมาหันเด้อ
บ่
เออเพราะเพราะว่าหากมันออกมาฮอดหันแล้ว เออโอเคเด้อ เออไปอย่ามาหัวขันบอกโอ้ย โอ้ย อืมโอ้ย
เฒ่างอก
เออ
อันอันต้นผักหวานได้เฒ่า
ฮะ
ต้นผักหวานข่อยอยู่พี่
เออฮะ
อยู่ข้างหลังเจ้านี่เออ
ว่าย <laughs>
ต้นผักหวานนั่นเฮาสิใส่ปุ๋ยอันแบบเป็นใส่จักเม็ดอ่ะนะเพราะว่ามันต้นน้อยเด้
เออ เอออย่าเกินห้าเมตรได้อเถ่าเด้อ
บ่
เออใส่ห่างๆเหงาแหน่จักหน่อยเด้อ
โอ้ อ่ะนอนนอนนอนเฒ่านอน
อย่าอย่าใส่ไก่หลายเดี๋ยวเดี๋ยวหากเหงามันสิเน่า
เออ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 
เออ โอ้
เอานอนซะเฒ่านอนซะ
เออ โอ้ย เออ
เฒ่างอก
เออเออฮะ
อันข่อยใส่ปุ๋ยแล้วแล้วอัน
เออ
หดน้ำแล้วบ่ อัน
เออ
หดน้ำเบิดเลยบ่เฒ่า
เออ เฒ่า
ฮะ
ข่อยบ่นอนบ่แนมหัวมันดอกเฒ่าไป
เอาเป็นหยัง
เออข่อยสิไปนำสิไปเฮ็ดนำนี่ล่ะจนมันแล้วอยากถามหยังก็ถามให้มันจุใจเลยเด้อเฒ่าเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ข่อยเศร้าห่วงแล้ว พอ <laughs> โอ้ย